เรื่องราวเริ่มต้นที่ข้าวโพด สู่นวัตกรรมพลาสติกชีวภาพ BioPBS ที่ย่อยสลายได้
สู่การเคลือบกระดาษจนกลายเป็นแก้วใบนี้ ทุกย่างก้าวเราออกแบบโดยคำนึงถึงโลกของเราเป็นสำคัญ
เราคือบริษัท พี ที ที เอ็ม ซี ซี Biochem บริษัทร่วมทุนระหว่าง พี ที ที Global Chemical และ Mitsubishi Chemical Corporation ผู้ผลิตพลาสติกชีวภาพ พี บี เอส และ พี บี เอส เอ ภายใต้ชื่อทางการค้า BioPBS
เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เราได้ร่วมมือกับบริษัท ไบโออีโค จำกัด ผู้จัดจำหน่ายแก้วกระดาษเคลือบ BioPBS เพื่อร่วมการสนับสนุนแก้วกระดาษสำหรับงานวิ่ง Intania Chula Mini Marathon หรือ ICMM แก้ว BioPBS ถูกใช้เพื่อแจกน้ำให้แก่นักวิ่ง ณ จุดให้บริการน้ำ โดยมีนักวิ่งนับพันคนใช้งานและทิ้งแก้วเหล่านั้นลงในถังที่จัดเตรียมไว้ หลังจบงานวิ่ง แก้วกระดาษเคลือบ BioPBS ทั้งหมด ได้ถูกนำไปใช้ต่อเพื่อสร้างประโยชน์ใน สาม แนวทางหลัก
แนวทางที่ หนึ่ง แก้ว BioPBS ถูกนำไปใช้ในกิจกรรมปลูกป่า ร่วมกับชุมชนในพื้นที่จังหวัดระยอง ณ ศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ แก้วเหล่านี้ถูกใช้เป็นเกราะกำบังให้กับกล้าไม้ แทนถุงพลาสติก ซึ่งการปลูกลงดินทั้งแก้ว ไม่เพียงช่วยรักษาความสมบูรณ์ของราก แต่ยังส่งผลให้อัตราการรอดชีวิตของต้นกล้าสูงขึ้น แนวทางที่ สอง แก้วกระดาษเคลือบ BioPBS ถูกนำไปแปลงเป็นกระถางเพาะต้นกล้า ผ่านโครงการ Chula Zero Waste แนวทางที่ สาม เราได้มอบชุดปลูกต้นไม้รักโลก ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานวิ่ง และพนักงานของ พี ที ที เอ็ม ซี ซี เพื่อนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อที่บ้าน PTTMCC ยินดีเป็นตัวเชื่อมในการต่อยอดการใช้งานแก้วกระดาษเคลือบจาก BioPBS เรามีวิดีโอสั้นที่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์จากกลุ่มอาสาสมัครที่ได้นำแก้ว BioPBS ไปใช้ในการปลูกป่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมประเมินสุวรีนะครับ ประธานกลุ่มทสมอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านตำบลปากน้ำที่เราทำอยู่นี้เราก็ทำในรูปแบบของคำว่าอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟู
ครับ
นะครับในระบบของคำว่าธรรมชาติ แล้วก็ระบบนิเวศ แล้วก็สิ่งแวดล้อม นั่นก็คือสิ่งที่ณปัจจุบันนี้ที่ที่เราทำนั่นก็คือเรื่องการเพาะกล้าไม้
อืมครับ
นะพอเวลาเราปลูกประมาณสามเดือนเราลงไปดูนะ
ครับ
มันเริ่มจะย่อยสลาย มันจะเป็นฟิล์มนะในระยะประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม ครับ ครับ
นะมันก็หายไปเลย
อืม
เราก็เลยว่าอุ๊ยตกใจเลยว่าอุ๊ยเป็นสิ่งที่ดีมากดีมากว่าถ้าเกิดทางบริษัทได้มีการต่อยอดตรงจุดนี้นะมันจะเป็นสิ่งทางกลุ่มอนุรักษ์ก็เราก็ในการซึ่งเพาะกล้าแล้วเราเวลาเราลงไปปลูกเราไม่ต้องถอดถุงพลาสติกถ้าเป็นแก้วนะ
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ก็จะลงปลูกทั้งแก้วฮะ
ฝังไปทั้งแก้วเลยอืม
มันจะได้ไม่กระทบกระเทือนต่อรากของต้นกล้าเพราะต้นกล้าเอ่อพวกพันธุ์ป่าชายเลนมันค่อนข้างอ่อนแอและบอบบาง
ครับ ครับ อืม
ถ้าเกิดรากเขาหักเขาโอกาสที่จะตายสูง แต่เหมาะสมกับคำว่าเรื่องคำว่าแก้วถึงจุดเนี้ย
อืม โอเค
ถ้าเกิดได้ จะเป็นสิ่งที่ดีทำเรื่องแก้วนะ
ครับ
ขยายเป็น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 เรียกแก้วถัง
ครับแก้วถัง
นะเราเราเราจะได้เอามาเพาะ มาลองเพาะปลูกเพาะกล้าไม้ด้วยแล้วก็ชาวบ้านเออบางทีโยนแก้วลงไปทิ้งน้ำนะ
อืม ครับ
มันเป็นแก้วพลาสติกมันก็ไม่ถูกย่อยสลายแต่เป็นแก้วของทางบริษัทเนี่ยมันได้ใช้ถูกย่อยสลายไปโดยอัตโนมัติ
อืม ครับ ครับ ย่อยสลายไปได้เลย อาโอเค
ผมขอชื่นชมบริษัทมากเลยนะ
อ๋อ
พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งเสียง ที่อยากจะเชิญชวนบริษัทหรือองค์กรต่างๆ เข้ามาร่วมกันใช้แก้วกระดาษเคลือบ BioPBS หรือโครงการในลักษณะเดียวกันครับ จากแก้วในงานวิ่งสู่การสร้างผืนป่า โดยเริ่มต้นจากพืช ผ่านกระบวนการผลิตเป็นเมล็ดพลาสติกชีวภาพ สู่การใช้งานในแก้วกระดาษ ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นกระถางต้นกล้าที่พากลับคืนสู่ดิน
นี่คือภาพของการเป็นวัฏจักร หรือ Circularity ที่เกิดขึ้นจริง
เรามาก้าวข้ามจากการทำตามกฎ สู่การสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และแสดงให้ลูกค้าของคุณเห็นถึงความยั่งยืนที่สัมผัสได้จริง